คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าตั้งอดีตนายกอบจ.กาญจนบุรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมจะพานายน้อยล่มจมเพราะติดชนักเรื่องการซื้อเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.นายกรัฐมนตรีต้องบัญชาการให้ทุกหน่วยงานส่งหลักฐานเกี่ยวกับการรักษาเยียวยานักโทษชั้น สิบสี่ เพื่อคลี่คลายความสงสัยของประชาชนเพื่อจะได้เป็นนายกในดวงใจแต่ถ้ายังช่อฉนในอำนาจประชาชนกวาดทิ้งทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งพรรคเพื่อไทยแฮชแท็กประชาชนต้องเดินหน้าต่อไปจัดแม่ทัพใหญ่แต่ละภาค
พี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์ที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ เบื้องต้นก็ขอแสดงความ เสียใจแสดงความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชน ผู้ที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมโคลนถล่ม และก็ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายไม่ว่าหน่วยกู้ภัยหน่วยพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันบริจาค ให้กับพี่น้องประชาชนคนยากไร้ ในภาวะ เดือดร้อนเช่นนี้ขอเป็นกำลังใจทุกฝ่ายขอเป็นกำลังใจให้กับ รัฐบาลด้วย ได้แก้ไขปัญหาให้คลี่คลาย ขอบคุณนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกัน ภัยพิบัติ เมื่อพูดถึงภัยพิบัติ ถ้าเราได้มีรัฐบาลเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงสิ่งเหล่านี้แม้จะเกิดขึ้น แต่ผมมั่นใจว่าจะมีความเสียหายน้อยมาก เรามีการป้องกันระยะยาวระยะสั้นป้องกันเฉพาะหน้า แต่นี่เมื่อถึงเวลาก็มาคิดแก้ปัญหา รัฐบาลก่อนนี้รัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติ งบบริหารจัดการน้ำ นับหมื่นล้าน ก็ถูกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ไม่ว่ากัน เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้พี่น้องประชาชนจะได้เรียนรู้ ว่าใครคือมิตรประชาชนใครที่เข้ามาแอบอ้างประชาชนแล้ว เอาผลประโยชน์ไปเข้าพกเข้าห่อไปต่อยอดความชั่ว ถ้าผมฟังภูมิธรรมเวชชัย หรือว่าภูมิชัยเวชธรรมภูมิธรรมใช่ไหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดว่า เรื่องมีอยู่ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เมื่อได้เข้ามาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย มีความประสงค์จะเข้ามาแก้ปัญหาตำรวจ ซึ่งสร้างความปวดใจให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ในขณะนี้ อยากจะมาปฏิรูปตำรวจแบบเอาจริงเอาจังเพราะท่านเคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นนายตำรวจไตซื่อมือสะอาดซื่อตรงตรงฉิน คนหนึ่งละ ไม่ได้มายกยอปอปั้น ท่านเสรีพูดว่า เมื่อจะขอคุมตำรวจมาปฏิรูปตำรวจเนี่ย พูดว่า นายภูมิชัยบอกว่าไม่ได้ ตำรวจทักษิณจะดูแลเอง เมื่อพูดเช่นนี้นะครับทักษิณเขามีอำนาจอะไร เขาเป็นอดีตนักโทษผู้ต้องหาทุจริตคิดมิชอบต่อประเทศชาติ แล้วจะมายุ่มย่ำคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างไร เรื่องนี้ถ้าเอาจริงเอาจังจะสร้างความพังพินาศ ให้กับผู้มีอำนาจในขณะนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น พลตำรวจเอกเสรีพูดมาผมมั่นใจว่า เป็นเรื่องจริง ดังนั้นอยากให้นักร้องทั้งหลายเนี่ยไล่ล่าเรื่องนี้ด้วยนะครับ ทักษิณบอกจะควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใครไม่ทิ้งหลักฐานไม่หรอกครับ แม้แต่การจัดตั้งผบ.ตร.ครั้งที่ผ่านมา คนที่อาวุโสน้อยสุด คือผบ.คนปัจจุบันเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพูดว่าเป็นได้แค่รอง ผู้บัญชาการคนนี้ จะมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้อย่างไรแต่มีการใช้เส้นใช้สาย ผมมั่นใจว่าลำพังนายกเศรษฐาไม่อยากตั้งคนนี้หรอก แต่มันมีอำนาจลึกลับคนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ชี้นิ้วมาว่าต้องเอาคนนี้ เพื่อแลกกับ อะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง ผมไม่ต้องเอ่ยถึง แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันเกี่ยวกับเรื่องคดี จึงมี สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เละเทะขนาดนี้ เมื่อพลตำรวจเอกเสรีจะเข้าอาสามากอบกู้ภาพลักษณ์ให้ตำรวจสะอาดให้ตำรวจดี มีความภาคภูมิใจในอาชีพตำรวจ กลับถีบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ทิ้งอย่างไม่ใยดีเพราะฉะนั้นคดีเรื่องชั้นสิบสี่ท่านเสรี ท่านอย่าได้เป็นมวยล้มต้มคนดูนะครับท่านอายุข้อขนาดนี้ ท่านจะต้องร่วมคลี่คลายชั้นสิบสี่ว่าป่วยเท็จป่วยจริง เป็นอย่างไร เบื้องต้นนี้ก็ขอเรียกร้องไปยังนายกแพทานทองชินวัตร ขอให้ท่านนายกในฐานะที่กำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นเจ้านายของตำรวจ ขณะนี้ ขอให้โรงพยาบาลตำรวจ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่ากรมราชทัณฑ์แพทย์ต่างๆส่งเอกสารหลักฐานภาพถ่ายต่างๆเกี่ยวกับการรักษา อดีตนายกทักษิณ ว่าใช้ยาอะไรไปบ้างมีอาการเป็นอย่างไรภาพถ่ายทั้งหมดที่ สองพัน กว่าภาพนี่มันป่วยเท็จป่วยจริง หมกเม็ดอยู่ตรงไหน ถ้านายกเองกล้า ที่จะบัญชาการให้หน่วยราชการทั้งหลายคลี่คลายเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนี่คือการแหกโผการตบัดสัตว์เข้ามาเพื่อทำความดีอย่างแท้จริง แต่ถ้าเข้ามาเพื่อปกปิดความชั่ว และสร้างความชั่วเพิ่มขึ้นไป ก็อย่ามาสร้างความบรรลัยให้กับประเทศไทยเลย วันนี้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเขาก็เริ่มไปขับไล่ เริ่มที่จะไปแก้ผ้าให้ล่อนจ้อน ให้พี่น้องประชาชนได้รู้เห็น ให้พี่น้องประชาชนได้รู้เห็น ความเป็นมาเป็นไปของรัฐบาลชุดนี้ประกอบขึ้นเพื่ออะไร น่าจะเริ่มแล้วที่หน้าทำเนียบหลายคนบอกว่า ไอ้นักร้องทั้งหลายเนี่ยอย่าร้องนักแรง รัฐบาลก็ทำงานให้เวลาเขาทำงานก่อน พูดก็ถูกต้อง ส่วนร้องก็ร้องไป มันไม่ได้ทำให้รัฐบาลหยุดชะงักในการปฏิบัติหน้าที่แต่ประการใด เขาร้องในสิ่งที่รัฐบาลมันมัวหมองหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมาย และผมมั่นใจว่าไม่ว่าจตุพรพรหมพันธ์ อาจารย์หลายสำนักควันธงมาว่า อุ๊งอิ๊งเนี่ย จะต้องอัสดงลงเหว ปิดฉากก่อนวันเวลาอย่างแน่นอน เรื่องที่น่าจับตาที่สุดก็คือว่าที่คุณเรืองไกรเขาไปร้อง ผมก็จะมาฉายหนัง ซ้ำย้ำไปอีกรอบ เรื่องร้องที่มีเหตุมีผลมีมูลก็คือว่าการแต่งตั้งอดีตนายกอบจ จังหวัด กาญจนบุรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย มันไม่สง่างามไม่สง่าผ่าเผยอย่างแน่นอนผิดจริยธรรม ทางการเมืองอย่างแน่นอนถ้าดู ต้นสายปลายเหตุ รัฐมนตรีช่วยคนนี้เป็นนายกอบจ จังหวัดกาญจนบุรี สงสัยจะเป็นหัวหน้าซุ้มหัวหน้าคอก เมื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสรรพก็บอกให้ลาออกจากนายกอบจมาเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ผมเคยถล่มไปแล้วคนนี้ มีความเชี่ยวชาญด้านคมนาคมอะไร ประชาชนเคยทราบบ้างหรือไม่ว่าเอาคนนี้มาเป็นรัฐมนตรี นี่คือการให้รางวัลต่างตอบแทน สืบทอดทายาทปีศาจอสูร การที่ให้ นายกอบจลาออกก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อม ต้องเสียภาษีพี่น้องประชาชนไปเลือกมาอีก และรัฐมนตรีคนนี้ก็มีปัญหาปัญหาก็คือว่าสมัยที่เป็นนายกรัฐสมัยที่เป็นนายกอบจ สมัยเลือกตั้ง เขาจับหัวคะแนน ของนายกคนนี้ได้ จ่ายเงินซื้อเสียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอาคร่าวๆไม่ต้องอ้างมาตรา ผู้ต้องหาสารภาพขึ้นศาลว่าซื้อเสียงให้นายกอบจคนนี้คนที่เป็นรัฐมนตรีในปัจจุบัน มีคำสั่งศาลเรียบร้อย ศาลเนี่ย รู้สึกว่า ไปดูคลิปของคุณเรืองไกรสิครับ ตัดสิทธิทางการเมืองสิบปีว่ายี่สิบปีนี่แหละ ในเมื่อผู้ต้องหาสารภาพว่าซื้อเสียงให้อดีตนายกอบจซึ่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ในขณะนี้ ก็หมายความว่า รัฐมนตรีช่วยคมนาคมคนนี้ติดลมอย่างแน่นอน ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ แม้ว่า รัฐมนตรีช่วยไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเองแต่ผู้ต้องหาซัดทอดมา มีคำสั่งศาล แล้วจะแก้ปัญหากันอย่างไร ถ้าพูดถึงจริยธรรมทางการเมืองมันก็ครอบคลุมถึงอย่างแน่นอน คำว่าจริยธรรมทางการเมือง มันเกี่ยวกับทุกเรื่อง ที่เปียเกี่ยวกับคุณงามความดี ศักดิ์ศรีของตำแหน่งหน้าที่รัฐมนตรีเนี่ยมันละเอียดอ่อน ผมอธิบาย เพิ่มอีกนิดหนึ่ง ศีลข้อมุสาเนี่ยครับมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิเนี่ยขอห้ามห้ามโกหก ห้ามโกหกในที่นี้นี่ครับ มันกินกว้าง พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูด กระแนะกระแหนอะไรเนี่ย ถ้านำมารวมเนี่ยมันผิดทั้งหมดนะครับ ผิดอยู่ในศีลข้อนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะพูดเท็จอย่างเดียว ทีนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องจริยธรรมทางการเมืองนี่แหละครับมันเกี่ยวเนื่อง ในเมื่อคนมาเป็นรัฐมนตรีมีปัญหา ทุจริตเรื่องการซื้อเสียง เช่นนี้ คนที่แต่งตั้งเป็นนายกรัฐเป็นรัฐมนตรีก็คือนายก อุ๊งอิ๊งเนี่ย จะต้องรับผิดชอบด้วย ถ้าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะร้ายแรงกว่ากรณีของคุณพิชิตชื่นบาน คนทุจริตการเลือกตั้ง แต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรี ถ้าเรื่องนี้ไม่ผิดอีกก็ ไม่รู้จะว่ายังไงถือว่าเส้นใหญ่พอดู จับตาดูกันไป และอีกเรื่องที่จังหวัดปทุมธานี พรรคเพื่อไทย ได้คัดเลือกลุงชาญ ลงสมัครนายกอบจปทุมธานีครั้งที่ผ่านมาทั้งที่ลุงชาญมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องทุจริตศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมพรรคเพื่อไทยไม่กลั่นกรอง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ต้องรับผิดชอบต่อคำถามนี้ด้วย และเมื่อไม่กี่วันมานี้ กกต.สั่งให้มีการเลือกตั้งนายกอบจใหม่ที่จังหวัดปทุมธานี เพราะลุงชาญถูกใบเหลือง ใบเหลืองเนื่องจากว่า ทีมงานของลุงชาญนายกเบี้ยว นายกเบี้ยวมีลูกชายเป็นสสเพื่อไทย จัดงานบวชอย่างใหญ่โตก่อนเลือกตั้งนายกอบจเลี้ยงกัน สามพัน โต๊ะ สามพัน โต๊ะไม่ธรรมดานะครับ อนุโมทนาบุญด้วย แต่การจัดงานบวชครั้งนี้มีวาระซ่อนเร้นอย่างแน่นอน ก่อนจัดงานบวช ขึ้นป้ายรูปทักษิณชินวัตร ใหญ่โต คัดเอา ทักษิณไปร่วมงาน องค์เองก็ไปร่วมงาน ที่บ้านนายกเบี้ยว กกต.สั่ง นะครับมีคำสั่งออกมาแล้ว นายกเบี้ยวมีส่วนช่วยเหลือ เล่นอาญาเลยกกต.เล่นอาญา มีการช่วยเหลือสมรู้ร่วมคิด ทุจริตการเลือกตั้ง นายกอบจ.ปทุมธานีครั้งนี้ จนมีใบเหลือง ตอนนี้นายกเบี้ยวก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แก้ข้อหากันไป แต่ในเมื่อมีการจัดสั่งการเลือกตั้งใหม่ถือว่า คดีมีมูล ดังนั้นเรื่องนี้นักร้องก็ไปร้องเมื่อวาน เขาไว้เล่นงานนายกอุ๊งอิ๊งด้วยเพราะนายกอุ๊งอิ๊ง ตอนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไปร่วมในงาน งานครั้งนี้งานบวชก็จริงแต่เป้าหมายหลัก เป้าหมายหลักที่แท้จริงก็คือว่าน่าจะเป็นการรวม บรรดาหัวคะแนนแกนนำแดงจังหวัดปทุมธานีพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลาย <coughs> ให้ร่วมกันเทคะแนนให้ลุงชาญ เพราะ ผู้นำทางจิตวิญญาณทักษิณชินวัตรไปปรากฏตัวในงานไปเป็นเจ้าภาพ พูดว่าเจ้าภาพก็คงจะไม่ผิด เพี้ยนมากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ผ่อนปรนไม่ได้ นักร้องทั้งหลายผู้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทั้งหลาย ก็สมควรจะคลี่คลายเรื่องนี้ เฉพาะสองเรื่องนี้ นายกนารีอุ๊งอิ๊ง ก็เหนื่อยแล้ว ไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องสนามกอล์ฟมันพาย ไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องการโอนหุ้น ที่เรืองไกรเขาไปร้อง ดังนั้นเมื่อปัญหามันประดังเข้ามาเช่นนี้ ทุกวี่ทุกวัน นายกอุ๊งอิ๊งบรรดารัฐมนตรีนักกฎหมายทั้งหลายจะเอาเวลาไหน มาคิดแก้ไขปัญหากับประชาชน ก็จะใช้เวลาทั้งหมด ปลดปัญหาส่วนตัว ปลดข้อกล่าวหาที่มันประดังเข้ามา ทุ่มเท ไปกับตรงนั้น งานประชาชนก็เป็นหน้าที่ของข้าราชการประจำไป นี่คือการที่เราเอาคนไม่สะอาด มาเป็นรัฐบาลข้ามขั้วชั่วข้ามคืนชั่ว ชั่วโคตร นี่แหละครับที่เขาว่า ผมไม่ได้รังเกียจเดียดฉันผมเองก็อยากมีเพื่อนเป็นนายกรัฐมนตรีอยากมีเพื่อนเป็นรัฐมนตรี ถ้ารัฐมนตรีถ้านายกผู้นั้น มีความสำคัญมีจรรยาบรรณทางการเมือง แต่ถ้ามีเรื่องฉาวโฉ่อยู่อย่างนี้ ผมก็ไม่ภาคภูมิใจที่จะไปสนับสนุน แต่ถ้า การตระบัดสัตย์เปลี่ยนขั้วสลับข้างครั้งนี้ มันมีเหตุผลที่พอรับได้ ก็พอจะรับฟังได้ แต่นี่ เขามารวมตัวกันเพียงแต่อ้างว่าต้องการสมานฉันท์ปรองดองให้พี่น้องรักกัน เรารบราขวาฟันกันมามากแล้วกว่ายี่สิบปี มาวันนี้มาดีกันเถิดเพื่อประเทศเดินได้พูดแบบนี้ มันเหตุผลน้อยเกินไป แต่ถ้าแต่ละพรรค มานั่ง แล้วก็สาธยาย ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจุดยืนที่ต่างกันก็เลยจำเป็นต้องห้ำหั่นควาดฟันกันหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ บัดนี้เราสำนึกได้แล้วว่าที่กระทำมาเราผิดเพี้ยน ไปไล่ยิ่งลักษณ์ไปไล่ทักษิณไปไล่ใครต่อใคร จนประเทศบรรลัย เราก็ขอโทษพี่น้องประชาชนขอโทษทักษิณขอโทษใครต่อใคร ต่อจากนี้เราจะไม่ทำการเมืองจันไรกันอีกแล้ว ถ้าเขาพูดกันอย่างนี้พอฟังได้นะ เรียกว่าองคุลิมานสำนึกบาป แต่นี่พวกนี้ไม่เคยแสดงความรู้สึกอันนี้ ไม่เคยสารภาพบาป แล้วอยู่ๆก็จะมารวมพลังจัดตั้งรัฐบาลสมานฉันท์ปรองดองนี่ มันเป็นเรื่องที่โกหกพกลมทั้งสิ้น ใครเชื่อก็เชื่อเลยครับผมไม่เชื่อ ดังนั้นนะครับ ตราบใดที่ องค์อิงยังไม่สำนึกดี ว่ายี่สิบปีมานี้คุณพ่อคุณอาได้ทำผิดพลาดอย่างฉกาจฉกรรจ์อย่างไร เราในฐานะเด็กสาวที่ยังบริสุทธิ์ใสซื่อทางการเมือง แม้จะมีเรื่องตระบัดสัตย์บ้างก็ไม่เป็นไรแต่เราจะมาเข้ามาแก้ไขแก้หน้าแก้ภาพลักษณ์ของคุณพ่อและคุณอา ให้ประชาชนคนไทย ได้มีความสุขล้น ได้มีความคิดอภัยต่อคุณพ่อและคุณอา ที่ทำผิดพลาดมาจนเกิดการยึดอำนาจ และประเทศชาติก็ถอยหลังจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ถ้าเขาได้สำนึกดีสารภาพอย่างนี้ก็พอใจได้นะครับ แต่นี่ไม่เลย ดังนั้น การเลือกตั้ง ที่จังหวัดพิษณุโลก หลายคนก็รุมขยมก็ไปพรรคประชาชน หาว่าเป็นพรรคพม่าเมื่อวานว่าผมด้วยนะ ผมไปคอมเมนต์เห็นด้วยกับประชาชนมันบอกว่าลุงเป็นพม่าเหรอ ว่าอย่างเนี้ย คือนั่นมันเป็นเรื่อง มันไม่ได้ถึงว่าเราจะไปเอาพม่ามาเชิดชูบูชาเหนือประชาชนคนไทยหรอก แต่การพลั้งพลาดในสภานี่สสสมัยแรก มันก็อาจจะผิดพลาดกันได้เราต้องให้อภัยมองส่วนดีของเขาส่วนดีของเขาก็คือว่าพรรคนี้ เขามาแบบไม่มีมลทิน ไม่มีการซื้อเสียงจัดเลี้ยงประชาชนไม่มีการฉ้อฉลคะแนน สิ่งดีเหล่านี้เราต้องเอามาเป็นตัวตั้งนะครับและนโยบายของเขาแต่ละข้อ ก็เอาในสิ่งที่ มีความเป็นไปได้ ปฏิรูปราชการปฏิรูปทหารตำรวจปฏิรูปยุติธรรม อะไรต่างๆนานา สร้างสวัสดิการประชาชน ซึ่งทำแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่น ถ้าเราเอาความผิดเล็กๆน้อยๆไปขยายความ แล้วก็หยามเหยียดเกลียดชังพรรคประชาชน จนไม่มีที่ยืนในสังคม มันก็แย่นะครับประเทศนี้ก็จะล่มจม ไม่ว่าผลการเลือกตั้ง จังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งออกมา เป็นเช่นไร หลายคนก็บอกว่าแพ้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจากราชบุรีถึงพิษณุโลก หลายคนก็ให้กำลังใจ เราไม่สามารถวัดค่าอะไรได้หรอกครับครั้งนี้ เพราะรัฐบาลเขามีอำนาจรัฐผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกอบตอสม ล้วนแต่อยู่ในมือ ของพรรคฝั่งรัฐบาลทั้งสิ้น และเขาก็เลี้ยงดูปูเสือกันอย่างอิ่มหมีพีมัน ส่วนพรรคประชาชนหาเสียงแบบใสซื่อมือสะอาด มันไม่สามารถที่จะไปผูกใจประชาชนได้ด้วยอามิสสินจ้างรางวัล ได้คะแนนมาขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้ว พี่น้องประชาชนรู้ดีรู้ชั่ว และก็ได้ข่าวว่ามีการซื้อเสียงอย่างมากมาย หลายหมู่บ้าน โจรไม่ทิ้งร่องรอยไว้อย่างแน่นอน เพราะกกตไม่เคยจับได้และก็ไม่ใส่ใจที่จะไปจับกุมการซื้อเสียง พี่น้องประชาชนหลายคนบอกว่าถ้าเราไม่ เลือกเขากลัวจะไม่ได้เงินหมื่น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพรรคประชาชนอย่าได้เสียใจ เราไม่ใช่แพ้เพราะความชั่ว แต่เรา ยังไม่สามารถเอาชนะใจประชาชนได้ยังไม่สามารถคลี่คลาย ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนข้องใจได้ เพราะพรรคประชาชนเป็นพรรคใหม่ นะครับ ความใกล้ชิดสนิทสนมกับพี่น้องประชาชนอาจจะไม่เพียงพอ นายกอบตนายกอบจก็เป็นของฝั่งรัฐบาลทั้งสิ้น ดังนั้นได้มาสามหมื่นกว่าคะแนนถือว่าเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ยุติธรรม จะเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาชนสู้ต่อไป การเลือกตั้งใหญ่กับการเลือกตั้งซ่อมมันก็คนละบริบทกัน ดังนั้นถ้า รัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่ยุบสภาซะก่อน หรือว่ารอ จนกระทั่งสิ้นรัฐบาล คิดว่าประชาชนคงจะแข็งแกร่งกว่านี้คงจะมีบทเรียน เปลี่ยนผ่าน จัดการบริหาร การหาเสียงครั้งต่อไปได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจ และขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนักร้องทั้งหลายลุยต่อไป คนชั่ว อย่าให้มีอำนาจแม้แต่วันเดียวมันจะพาประเทศแห้งเหี่ยวอับเฉา โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.